สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับช่อง YouTube ThaiFranchiseCenter วันนี้เราขอพูดถึงบทความเกี่ยวกับตลาดนัดกันบ้างนะคะ นั่นคือ สี่ เทคนิคขั้นเทพจัดร้านขายของในตลาดนัดค่ะ แม้พื้นที่ในการขายของในตลาดนัดจะมีอย่างจำกัด แต่พ่อค้าแม่ค้ามืออาชีพหลายคนก็สามารถรังสรรค์พื้นที่เล็กๆ นี้ให้น่าสนใจดึงดูดลูกค้าให้เข้ามาอุดหนุนกันได้อย่างนักต่อนัก วันนี้ thaifranchisecenter dot com จึงอยากนำเสนอเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ สำหรับการจัดร้านขายของในตลาดนัด เพื่อเป็นไอเดียในการเรียกลูกค้าให้กับพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่ ได้ลองนำไปปรับใช้กับร้านของตัวเองกันนะคะ ซึ่งมีวิธีใดบ้างนั้น เราได้แบ่งไว้ตามหัวข้อดังนี้ค่ะ หนึ่ง โชว์สินค้าให้ตระการตาและเต็มพื้นที่ เทคนิคนี้ไม่ต้องใช้ความคิดอะไรให้ยุ่งยากวุ่นวาย เพียงแค่คุณนำสินค้าที่ต้องการจะขายมาวางขายให้เต็มพื้นที่หน้าร้านของคุณ โดยทำให้ดึงดูดความสนใจและสะดุดตา ผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาด้วยจำนวนและความหลากหลายของสินค้าบนแผง ซึ่งรับรองว่าใครที่เดินผ่านไปผ่านมาจะต้องหันมามองอย่างแน่นอน เพราะสายตาคนเรานั้นย่อมสะดุดกับอะไรที่เป็นอลังการและตระการตาเสมอ ยกตัวอย่างเช่น คุณขายของพวกเครื่องสำอางและอาหารเสริมที่หลากหลายประเภท และหลากหลายแบรนด์ คุณก็สามารถนำเอาสินค้าเหล่านั้นมาจัดวางให้เต็มพื้นที่ของโต๊ะ หากมีพื้นที่พอที่จะเสริมโต๊ะหรืออะไรก็ได้ ก็สามารถวางขายของได้เข้าไปอีก เพื่อที่จะสามารถวางขายสินค้าได้เพิ่มมากขึ้น โดยการจัดวางสินค้านั้นก็จัดแบบแบ่งตามหมวดหมู่หรือประเภทการใช้งาน โดยให้ลูกค้ารู้สึกว่ามีสินค้าพร้อมขายอย่างละลานตาเต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นหมวดหมู่ของเครื่องสำอาง ครีม โลชั่น สบู่ หรือผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเป็นต้น การโชว์สินค้าให้ตระการตานั้นสามารถใช้ได้กับทุกประเภทสินค้า และรูปแบบการที่คุณเลือกขาย แม้ว่าร้านของคุณจะขายในลักษณะที่ปูขายกับพื้น คุณก็สามารถจัดวางขายสินค้าให้ดูตระการตาได้ เช่นโดยการอาศัยจำนวนสินค้าที่คุณมีอยู่ และจัดวางให้มันดูละลานตา น่าเลือกซื้อนั่นเอง สอง ดีไซน์ชั้นวางให้น่าสนใจ ไอเดียการสร้างสรรค์ชั้นวางสินค้าให้น่าสนใจและเสริมให้ตัวสินค้าที่วางอยู่น่าหยิบจับก็เป็นเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กัน เพราะบางครั้งสินค้าที่คุณขายอาจจะเป็นสินค้าธรรมดาธรรมดาที่สามารถเห็นได้ทั่วๆไป แต่พอสินค้านั้นถูกนำมาวางชั้นที่ถูกดีไซน์มาอย่างสวยงาม มันก็อาจดูน่าซื้อขึ้นมาทันทีทันใด คุณอาจจะดีไซน์ชั้นวางให้มีรูปทรงที่แปลกตาออกไป ที่ไม่ใช่แค่ชั้นวางแบบสี่เหลี่ยมแนวตั้ง อาจจะเป็นชั้นวางสินค้าแบบแขวน ก็ดูเก๋ไก๋ไปอีกแบบ หรือออกแบบชั้นวางสินค้าที่มีสีสันที่ส่งเสริม หรือเข้ากับสินค้าที่คุณขาย รวมถึงเลือกใช้วัสดุที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ในการนำมาเป็นชั้นวาง เช่น ชั้นวางที่ทำมาจากไม้ หรือชั้นวางที่ทำมาจากวัสดุรีไซเคิล ซึ่งนอกจากจะทำให้สินค้าดูน่าค้นหาและน่าหยิบมาจ่ายสตางค์แล้ว ผู้ซื้อยังรู้สึกว่าสินค้าชิ้นนี้ตอบสนองรสนิยมอีกด้วย ร้านขายสินค้าที่นำไอเดียการดีไซน์ชั้นวางมาใช้ขายของในตลาดนั้นนั้น ก็มีให้เห็นเป็นแนวทางมากมาย ไม่ว่าจะเป็นร้านขายต้นไม้กระถางจิ๋วแคคตัส ร้านขายเครื่องประดับต่างๆ เช่น ต่างหูนาฬิกาหรือแว่นตา รวมไปถึงพวกร้านค้าที่ขายของแฮนด์เมดกระจุกกระจิกต่างๆด้วย ร้านค้า ถ้าอยากโดดเด่นอาจจะต้องลงทุนบ้างเพื่อสร้างความแตกต่าง สาม ตกแต่งร้านค้าให้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว แน่นอนว่าร้านที่ตกแต่งอย่างมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนั้นย่อมสร้างสร้างการจดจำให้กับบรรดาผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาได้ไม่น้อย ซึ่งการตกแต่งร้านให้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนั้น ก็สามารถทำได้หลายวิธี ไม่ว่าจะเป็นการใช้สีที่สื่อถึงตัวตนของร้าน การนำสีสิ่งของที่เกี่ยวกับสินค้าที่ขายมาตกแต่ง หรือการนำยวดยานพาหนะมาแปลงโฉมให้กลายเป็นร้านสำหรับขายของ สำหรับการใช้สีที่สื่อถึงตัวตนของร้านนั้น ก็สามารถทำได้ด้วยการกำหนดใช้ข้าวของเครื่องใช้ในร้านเป็นสีเดียวกันทั้งหมด เช่น ร้านคุณขายสินค้าสำหรับผู้หญิง คุณก็อาจจะเลือกสีชมพูมาใช้เพื่อสื่อถึงตัวตนของร้าน โดยของที่ใช้ในร้านก็จะเน้นไปทางสีชมพูทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นชั้นวางของ โต๊ะวางของ เก้าอี้ ผ้าปูโต๊ะ รวมไปถึงป้ายบอกชื่อร้าน อุปกรณ์ต่างๆ ซึ่งวิธีนี้จะทำให้ผู้คนจดจำและมองเห็นร้านค้าของคุณได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียว ส่วนการใช้เครื่องประดับตกแต่งร้านนั้นก็สามารถทำได้ง่ายๆ ด้วยการพิจารณาก่อนว่าสิ่งของที่นำมาตกแต่งนั้นเกี่ยวข้องหรือมีทิศทางเดียวกันกับสินค้าที่คุณขายอยู่หรือเปล่า เพราะหากของที่คุณนำมาตกแต่งนั้นไปคนละทิศทางกับสินค้าที่ขาย แถมยังตกแต่งจนมากเกินไป มันก็อาจจะทำให้ผู้คนที่เดินผ่านมาผ่านไปเกิดอาการงงได้ว่าร้านของคุณขายอะไรอยู่กันแน่ และสุดท้ายการนำเอายวดยานพาหนะมาแปลงโฉมให้กลายเป็นร้านขายของนั้น ก็สามารถทำได้หลากหลายรูปแบบ ซึ่งขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคน แต่ละรูปแบบรถที่มีความคลาสสิก ดึงดูด มีพื้นที่กว้างขวาง และถูกนำมาใช้เป็นร้านขายของมากที่สุดคงจะหนีไม่พ้นรถโฟล์กอย่างแน่นอน ฉะนั้นการดีไซน์ร้านขายของของคุณให้อยู่บนรถโฟล์กนั้น จึงเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าลอง ถ้าจัดแสงสีให้ดี สินค้าก็โดน รายได้ย่อมกระโดด สี่ จัดร้านขายของในตลาดนัดต้องใช้แสงเข้าช่วย หากร้านขายของของคุณในตลาดนัดเป็นตอนกลางคืน แสงสว่างจากหลอดไฟย่อมเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง แม้สินค้าของคุณจะน่าสนใจขนาดไหน แต่ถ้าร้านค้าไม่มีแสงไฟที่เพียงพอแล้ว แล้วก็รับรองว่าร้านค้าของคุณจะดูดับสนิทไปเลย ซึ่งนอกจากแสงไฟธรรมดาธรรมดาที่ทุกร้านมีเหมือนกันนั้น คุณก็อาจจะเลือกใช้ไฟที่ใช้แสงสว่างแตกต่างจากร้านอื่นๆ หรือเพิ่มจำนวนหลอดไฟเข้าไปก็ได้ เพื่อให้ร้านของคุณดูสว่างไสว ผู้คนสามารถมองเห็นตัวร้านได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น นอกจากแสงไฟจะทำให้ร้านค้าของคุณดูโดดเด่นในเวลากลางคืนแล้ว มันยังทำให้ลูกค้ามองเห็นสินค้าของคุณได้อย่างถนัดตาอีกด้วย ซึ่งมันคงจะดีไม่น้อยเลยทีเดียว หากลูกค้าสามารถตัดสินใจซื้อสินค้าของคุณได้ในทันที โดยไม่หยิบสินค้าอื่นมาเพ่งๆมองๆ ดูรายละเอียดให้เสียเวลาอยู่นานสองนาน ซึ่งถึงแม้ว่าจะต้องเสียค่าใช้จ่ายในการใช้ไฟที่เพิ่มขึ้นให้กับทางตลาด แต่หากแลกมากับการที่คุณจะได้ยอดขาย และจำนวนเงินที่ลูกค้ามาอุดหนุนในร้านค้ามากยิ่งขึ้น มันก็คุ้มค่าสำหรับการลงทุนไม่ใช่น้อย จบไปแล้วนะคะสำหรับบทความ สี่ เทคนิคขั้นเทพในการจัดร้านขายของในตลาดนัด เว็บไซต์ไทย เอส จบไปแล้วนะคะสำหรับ สี่ บทความเทคนิคขั้นเทพในการจัดร้านขายของในตลาดนัด ThaiFranchiseCenter หวังว่าเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่เราได้นำเสนอไปนั้น จะเป็นแนวทางให้กับพ่อค้าแม่ค้าได้นำไปใช้กับพื้นที่เล็กๆในการขายของของตัวเองจนเพิ่มยอดขายเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะ หากผู้ฟังท่านใดสนใจที่จะอ่านบทความอื่นๆเพิ่มเติม สามารถเข้าไปอ่านได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter dot com สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามและรับฟังนะคะ และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สวัสดีค่ะ
ท่านใดสนใจธุรกิจกด Subscribe เพื่อติดตาม ThaiFranchiseCenter แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับทราบข่าวสารและรับชมวิดีโอใหม่ๆได้ทันทีนะคะ